สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็สิพามาเปลี่ยน น้ำมันคานล้อหน้าครับ คานล้อหน้าครับ ตัวนี้ก็ใส่อยู่หกลิตรครับ นี่ครับ จุดที่ต้องถอดนี่ครับ ตัวแรกครับน็อต จุดแรกที่ต้องถอดครับนี่ครับน็อตเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับน็อตเบอร์ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง แล้วก็สองนะครับน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ จุดที่ต้อง ถอดน็อตนะครับ จุดที่ปล่อยน้ำมันก็มีอยู่สองตัวนะครับซ้ายขวานะครับ จุดเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นจุดเติมครับใช้อยู่หกลิตรนะครับเดี๋ยวพาไป ฟังคุณนะครับ นี่ครับ จุดต่อมาครับข้างขวาครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่า เป็นกำลังแรงใจนะครับ นอกจากหมุนออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับ คือหมุนไป สายมือนะครับเอาง่ายๆนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ที่ก็ใส่เป็นแกลลอนน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ปาด ลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องเปิดตัวนี้น้ำนะครับ เปิดน็อต เบอร์ยี่สิบเจ็ดออกน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำมันมันไหลดีกว่าเก่านะครับ เพื่อให้ลมมันระบายออกกว่าเก่านะครับ ข้างหน้าก็ถือว่าเปลี่ยนบ่ยากนะครับ จะมีน็อตอยู่ทั้งเบิดสามตัวนะครับ ที่ต้องถอดนะครับ รูระบายน้ำมันก็ สองตัวครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็น ตัวเติมนะครับ เป็น เป็นรูเติมน้ำมันของ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบสี่นะครับ เป็นท้ายน้ำมันคานหนาครับ หกลิตรนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กัน ให้กันนะครับ นี่ครับ เมื่อวานก็เปลี่ยน ชุดนี้ไปนะครับนี่ครับระหว่างที่รอนะครับที่พามา ตรวจเช็คนะครับ ชุดกรองนะครับนี่เปลี่ยนไปเมื่อวานนะครับ ฝนกระตกนะครับเปลี่ยนไปเมื่อวานนะครับค่ำๆนะครับ ฝนกระตกนะครับ ตัวนี้ก็สิมี นะครับชุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกชุด เปลืองถ่ายนะครับก็มีกรอง กรองตัวหนึ่งนะครับ กรองตัวนี้ วิธีการหมุนออกนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกาคือหมุนออกไปฝั่งซ้ายมือนะครับ หมุนออกฝั่งนี้นะครับ นะครับหมุนเข่าเข้ากับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มันก็มีประแจเฉพาะ หมุนของมันนะครับก็รถใหม่ก็ แถมเข้ามาหรือว่าร้านขายพัสดุนะครับอุปกรณ์นะครับก็มีนะครับ ก็ตัวมาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันออกนะครับ นี่ครับ จุดต่อมาครับ นี่ครับ น็อตตัวนี้นะครับ เบอร์ยี่สิบสองนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็ น็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้ามกันนะครับเบอร์สิบสี่นะครับตรงข้ามกันนะครับ เป็นชุดดุมหล่อนะครับนี่ครับ น้ำมันชุดดุมหล่อนะครับนี่ตัวนึงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ ก็เปลี่ยนมาอย่างนะครับก็ศึกษา เบิ่งหลายๆ ท่านหลายๆคนคนเปลี่ยนนะครับมีคลิปลงหลากหลายนะครับ เดี๋ยวจะสิเลือกเบิ่งเอานะครับกลับมาประยุกต์ใส่ ในรถของท่านใดนะครับนี่ครับก็เปลี่ยนไปแล้วครับปีนี้นะครับ ชุด น้ำมันเครื่องกรอง กรองน้ำมันเครื่องกรองเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ กรองแก้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวเก่ามัน แน่ไม่ค่อยเห็นน้ำมันแล้วนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับนี่ครับ น้ำมันก็ไหลค่อยแล้ว เปลี่ยนมาอย่างครับน้ำมันข้าหนานะครับชุดข้าหนาเปลี่ยนมาอย่างครับ ว่าเปลี่ยนได้ไม่ต้องรอสร้างยากนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ อะไรค่อยแล้วนะ เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนฟังคุณออก มาปล่อยค้างนี้ต่อนะครับ ครับก็หลังจากที่น้ำมัน ไหลไปแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาด บริเวณหูน็อตนะครับกับปิด ดึงถาดออกนะครับ ดึงถาดออกไปเทไว้นะครับไปจะหยอดสู่ หยอดคัดท้ายนะครับ เอาผ้าเศษจะหน่อยนะครับ มาทำการเติมนะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับดัดแปลงเอานะครับ นี่ครับเป็นท่อโหลดนะครับนี่ครับ ดัดแปลงให้มันเข้าการเข้าเติมนี่มันเติมยากนะครับ จึงจะเป็นท่อขึ้นมา ดัดแปลงนะครับนี่ครับเอามาเติมอยู่พีนะครับ ซึ่งมันเติมง่ายกว่านะครับ คนเดียวก็เติมได้นะครับ สบายครับ นี่ครับเพราะว่าเป็นแกลลอนหน่อยนะครับ เติมลงไปเลยนะครับ แบบนี้ใส่งานได้ยาวๆครับได้ถึงข้างหน้าข้างหลังครับ เติมด้านหลังก็ได้นะครับ นี่สบายครับ เฮ็ดไว้ทีเดียวคุ้มครับ ถ้ามันบ่หายนะครับ หกลิตรนะครับเขาก็เติมไม่เบิดเลยนะครับ แล้วเขาก็ไปเบิ่งไปวัดเบิ่งน้ำมันอีกเทื่อนึงนะครับ หล่น พลาดจังไหนกะ ถ้าข้อมูลบ่เป๊ะปานใดกะขออภัยนำนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาครับสำหรับผู้หูนะครับ ข้อมูลก็อาจสิบ่เป๊ะปานใดนะครับ อืมหล่น ว่าจะบอก นี่นะ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับนี่ครับอุปกรณ์นะครับ เพิ่งดัดแปลงขึ้นมาเสานะครับนี่ครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ โค้งขึ้นมานะครับใส่ได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เวลาจะเติมข้างหลังก็ถอดตัวน้อยๆสีเหลืองๆออกนะครับถอดออกมันก็เหลืออยู่ท่อนบนนะครับ นะครับ วิธีการวัดน้ำมันกะมันจะมีเพลาอยู่ข้างในนะครับ เฮา คิดง่ายๆนะครับมันจะอยู่ ระหว่างกึ่งกลางของ ข้าหนาพอดีนะครับเฮากับวัดนะครับ เอาสายตาเฮานะครับมันจะมีเพลาด้านในนะครับให้มันอยู่ถ่วมเพลาจักหน่อยๆนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ